สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC แฟนช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านของพ่อตั่งนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อตั่งนะครับ
พ่อที่ เบิ่งเอาดอกว่าดอก เอาไปกินไปใส่ว่าดอก บ้านนี้ เพราะว่าเขาก็บ่หันแล้วเอามา บาด พอมาเบิ่ง อยู่ตู้ของเก่า มันตั้งพ่อบ่อยู่ของเก่า สองอัน
ค่ะ
มันมาจากไหนมันลักเอามาให้บ่ มันลักเอาขวดน้ำหอมนี่มาส่งบ่
ค่ะ
เป็นยังพ่อ
บ้านนี้
ต้องให้ว่าขวดน้ำหอมน้ำหอม
ว่าเว้าเป็นกวนเว้าเป็นฝัน
อ๋อพ่อฝันบ่
บ้านนี้ก็เลย เอา พอมาเอาเราบอกว่าซั่น มาบ่ได้ไปเอาแต่ว่ามาแล้วว่าซั่น
ค่ะ
มันมาอยู่ของเก่ามันล่ะว่าซั่นข้อยก็ บ่ได้เอาไปส่งเลยหรอกว่าซั่น
ค่ะพ่อ
บ่ได้เอาไปส่งก็ดีล่ะมันไปมาเอาเอง ถือว่ามันดีตัวจังซั่นว่าซั่นบ้านนี้ ของดีอยู่ในขวด
ของดีอยู่ในขวดก็มี
อยู่ ขวดน้ำหอมเด้อ
โอ้ ของดี
มันว่าจักแม่นไผเป็นผู้ว่าบาดแต่ว่าได้ยินแต่หู
อ๋อ จ้ะ
ห้วย
มีคนซิมบ่พ่อ
แม่นหยังของดีอยู่ในน้ำหอมขวดอยู่ในขวดน้ำหอมว่าซั่น เนี่ยมาเบิ่งเบิ่งหั่นเบิ่งแล้วก็เจ้าก็มานี่
ครับ
มันมีเลข12อยู่หั่น
โอ้เห็นเป็นตัวเลขเลย แสดงว่าผีบอกก็คืนนี่
มันเป็นตัวเลข กวด1กับ12กวด2กับ12คือกัน
ค่ะ
ไม่
บ้านนี้น้ำหอมก็2กวด เลขก็ให้ออก12อยู่ในกวด
เห็นตัวเลขในขวดเลย 12
ตัวเลขอยู่ในกวดนี่ก็12 กวดอันนี้ก็12
ต้อง สองขวดเลขตัวเดียวกัน
2กับ 2กวดก็ตัวเดียวกัน
เลข12คือกัน
กวดน้ำหอมนี่ก็2กวดมันก็ถือ
ครับ
คันมันสิถือมันถือกันบ่ถือก็
12บวก 12 24อ๋อ12ก็ได้นะพอเนาะ
แล้วแต่ 10
ก็มี 12กับ24
10 12กับ10 12 2ตัวแล้วก็
ฝันเมื่อคืนนี่
2 24กับ48
ฝันเมื่อคืนนี่ก็เลยไปเห็นอยู่ในขวดเลย
ไปเบิ่งมื้อเช้านี่
<laughs> โอ้
เบิ่งแล้วเจ้าก็มานี่
ครับ
ค่ะ
โอ้ยมึงเด้อมึงเด้อ
ได้จังหวะแอดมินมาพอดีเนาะพ่อ
จนเลยว่า
ครับ
มันถือก็ถืองวดนี้เด้อ เจ้าที่เจ้าฐานอย่าให้หลุยให้เสียไปไสแล้วบานมันหมดแล้ว
โอ้แสดงว่าเจ้าที่มาบอกก็คืนนี่
จักแล้วแต่ว่า
ตื่นมาก็มาเบิ่งเลยสิ
มื้อเช้าก็มาไปเบิ่งเบิ่งแล้วเจ้าก็ รถสอดเข้ามาห้วย
ก็บังเอิญพอดีแท้
รถคันที่ลำๆมารถไฟน้อมาบานนี่ว่าซั่น
รถคันนี้คือคุ้นๆบ่วะติ
ครับ
ว่าเทิงว่าคือสิมีผู้มาเอาไปเบิ่งคนบ่ว่าซั่น
ค่ะ
คิดว่า แนวมันมีผู้มาเอาไปเบิ่งเขาป่วยเขาหยังเขาเป็น ฝี
อืม
อ๋อ
หัวออกหัวเอียน
พ่อไปรักษาเพิ่นบ่
รับไปรักษา
อ๋อพอรักษาฟ้รีพร้อม
โอ
ฝี
เป่าบ่พ่อ
รักเป่า
เป่าฟรีจังซี่บ่
มันเป่าฝีมียาผ้าพร้อมฝีหัวเอียน
โอ้ ครับ
โอ้
ฝีบักหลายหูน่ะนะ
ครับ
2-3 หูน่ะ
โอ้พ่อก็เป็นพ่อหมอตัวพร้อมตัวนี้
ฝีน่ะ อืม
เป็นมาหลายปีแล้วปัวคน้
โอ บ่ฮู้จัก
ป๊าดเฮาก็บ่รู้
อันเป็น งูสวัสด์มื้อนี่
โอ้พ่อเป่าแม่นบ่
ครับ
เป็นงูสวอกสวัสด์
พ่อเป่าแล้วมันหายอยู่บ่คะ
เป่างูสวัสด์นี่เป่าเอา
เป่าแล้วหายบ่คะพ่อ
หาย
โอ้
โอ้มีวิชาเป่าเนาะมีคาถาเนาะนี่เนาะ
มวยมีคาถาตัว
ครับ
แล้วเป่ามันโน่นกับเจ้าเขาก็มาปงค่ายบางวันละข้าน
พ่อก็มีครูบาอาจารย์คันซั้น
อ๋อ
มวยมีตัวเนาะ
เพิ่นก็สิบ่เห็น
ครับ
ซั้นเพิ่นสิบ่เห็นว่าผีมาหามาบอกเลขบ่แต่ว่างวดนี้นี่เป็นฝันจักผีหรือคนบาดนี้มาบอกเนาะ
บ่ฮู้จัก อืม
จักผีให้คนเขาว่าของดีอยู่กวนน้ำหอมเด้อมาสั่นมัน
อ๋อ
ห้วย ก็พอดีขึ้น
ค่ะ
คิดว่าโอ้ยเดือนมาเอาไป เมียนเทียมใส่นอกกวนน้ำหอมว่ามันแม่นๆเอาไปอีดี
ครับ
ค่ะ
ก็เลยฟ้าวว่าในนั่นแล้วก็ฟ้าวออกไปเบิ่ง
ตื่น ตื่นขึ้นมาก็ไปเบิ่งเลย
ไปกวนน้ำหอมไปตั้งเพราะว่าโอ้ยว่ามันมาเมียน มันนั่งอยู่ตัวนี่
ค่ะ
ว่าท่าน อันกวด ย่างกวดนั่นเป็น48นั่น กวดเขาเอากวดว่ากวดน้ำหอมก็เอาไปสองขวด ย่างกวดนั่น โคโลโคลา
อ้าว
คาราโคน
ค่ะ ค่ะพ่อกดไม้ อืมอ่ะ อย่าฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องค่ะ
อ้าว พอตั้งกำลังเราความฝันอยู่ครับ
โทรมาโลด
ครับ
ค่ะ
ตัวผัก
มันอัดคลิปอยู่นี่แล้วพอกล่องมันว่าหลายตัวอัดเอฟคลิปให้ FC นั่นเบิ่งก่อนอ่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยว แอดมินให้เขียนตัวเลขให้จะเขียนตัวน้อยหลาย
โอ้ยบ่น้อยดอกซ้ำเหนียวโลดเห็นอยู่แล้ว
แม่นบ่ ครับ
เขียนตัว
เออ
เอาพ่อเล่าให้ฟังใหม่
ใหญ่ๆ FC ยังจะได้เลี้ยวเห็น
เราเอา
ก่อนนะ
ชัดๆ
ฮะอย่าให้เราอยู่บ่
เล่าให้ฟังใหม่ก่อนนะความฝันครับ
ความฝันนี่คือเกี่ยวกับขวดน้ำหอมนี่แน่เนาะพ่อเนาะ
กวดคือเกี่ยวกับกวดน้ำหอม อย่าเอาไปลงเลยเราอยากให้คน
บัดนี้คือ เลขมันจะอยู่ในขวดน้ำหอมนี่บ่ค่ะ
เออ
เห็นเป็นตัวใดก็พ่อ
12
12 12นะพ่อเนาะ สองขวดตัวเดียวกัน
สองขวด มันก็สองขวดมันก็เป็นสองหลังอยู่แล้ว
24เนาะบวกกันเนาะ
เออสองขวด 12 2 24 ต้นตัวคันตีไกล
ครับ เอาตีเพื่อไว้เนาะครับเนาะ
บานี้
22เอานำไงบ่โอ้48
48เขียนเลย
ฮะ
เขียนไว้พร้อม
48เขียนพร้อม
ใส่มาแตะไซเนาะพอ48นี่
48นี่กวดเขาบ่เอาเขาบ่เอาไปถิ่ม
ฮะ
อืม
เพราะว่ามันยั่งอยู่หั่น
มันมีเลขอยู่หันบ่
ครับ
มันมีเลขอยู่หั่น 48
โอ
ค้รับ
วันที่
โกโล
อืม
มันมีเลขสองโตมันมี12กับ 48เดี๋ยวนี้
ครับทั้งสองขวดเลยแม่นบ่
เออ
อืม คุณพ่อมีเบอร์โทรบ่
มี
เอาเบอร์โทรพ่อลงน้ำ
เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรพ่อลงน้ำเอาพ่อต่างเบอร์หยังพ่อ
ใส่พี่มันน้อยโพด
เดี๋ยว
082
082
เออ ห่วยบ่แม่น062แม่
062 เอาไม้ขาไม้ก็ได้
ลืม คา เออ
062
062 991
991
เออ7273
เอาเบอร์ให้
7
FC เลยเนาะคันผู้ใด
2
อยากถามคุณพ่อนะคะว่า
7 3
ฝันว่าจังได
เพื่อแอดมินบ่ได้มาเนาะครับเนาะไก่เพิ่น
เออ
เอาเบอร์แอดมิน
โทรมาเอาเลย
เออ
มา
วันที่งวดวันที่16ตุลาคม
อืม
48นี่ได้มาจากไสก็พอ
จาก
จากขวดคือคันนี่บ่
เยอะ จากขวดคือกัน
พอตัง
ผมว่ามัน มาเป็นแปลกๆมันว่าคือหามันแม่น
อีหยัง
พอตัง
มัน
ก็เฮ็ดหลายอัน
สองอัน
ก็มันยง
บ่เคย
พูน
มันยง
มาฝัน
คุยกับตาพูน
มันบ่เคยมาฝันจังซี่มัน คือมาฝันแนวนี้ก็คือมันสิ
ครับ
ถือป้งบ่บาดนี่ยังว่าอยู่
ว่าจะได้ก็พอมันสิป่งห้านี่บ่
สิ การป้ง คันเลขต่ำก็บ่ เกินดุ12 คันเลขสูงก็บ่เกิน48คิดว่า
ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้เนาะพอเนาะ
ประมาณนี้ล่ะว่า
อ่ะสรุปตัวเลขคุณพ่อคะ
คิดว่าสิ
สรุปตัวเลขก็คือ
12
1 2 4 4 8
24 48
ไหนพ่อเธอ
เนาะคุณพ่อเอาแค่นี้เนาะพ่อเนาะ
ว่านี่ล่ะ
ให้พ่อ
ให้พ่อโชว์ให้ FC เบิ่งก่อนนะเอา
โซ่ใส่เอิร์กแค่
เป็นเลขความฝันของพ่อตังนะครับพ่อตังเพิ่งกับฝันเมื่อคืน วันนี้แอดมินก็ เดินทางมาหาแต่เช้า พอง่ายๆคือเน้นบ่เห็นไหม นั่นแหละ
โอเค
<laughs> นักชัดเจน
นะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขของคุณพ่อตั่งนะคะสำหรับความฝันเห็นเกี่ยวกับขวดน้ำหอมนะคะ เพิ่นตีเลขออกว่าเพิ่นเห็นเลขอยู่ในขวด12
เบิ่งคักๆนะครับ
24และ48เนาะพ่อเนาะ
อืม
อันเบอร์โทรของคุณพ่อนี่ฝากไว้เห็นผู้ใด ว่าย่านบ่ทัน นะคะก่อนเลขสิออกโทรมาหาคุณพ่อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ 62991 7273มาสั่น นะคะ
เป็นคนหรือเป็นผีมาบอกพ่อ
จักอันนี้
บ่รู้จักเนาะบ่รู้จักคน
แต่ว่าเว้าเสียงมันเป็นเสียงคนนู่นน่ะ
ครับเสียง
พอแล้วพอ
ผีกับคนมันก็
คนอยู่
เอาลงเลยพอพอแล้ว
คือกันน่ะเนาะ
ครับ
เอาลง
เรื่องมัน
อืม
ค่ะบ่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นคนเนาะพ่อเนาะแต่ว่าก็ถือมาให้โชคเนาะพ่อเนาะ
แล้ว บ่ฮู้ จะถือว่าเขาว่าซ้ำนั่นก็
อ่ะ จ้ะให้มันหมานสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ
พ่อ เฮามันก็บ่ฮู้จักเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ของบ่มีหากกันหา เขา
เพื่อโชคประมาณเนาะพ่อเนาะ
กันว่าเขาคิว ก็ออกของเขา
ครับ
ค่ะ
เขามาให้เฮานี่
ปกติคุณพ่อกับฟันแม่นอยู่
ว่าจังซั่นแล้ว
ครับ
ค่ะ
มึงแล้วมาหันมันมาออกเรียกเล่ามันมาออกแม่มยังจะไปจังซั่น
ครับ โอ้ไปออก
โอ้ย
รัฐบาลลาวก่อนรัฐบาล้ไทย
เอ ย บ่แม่น
โอ
ถ้าออ้กเล่าเนี่ยมันสิบ่เข้าเลยเนาะ
อย่าว่าหวายอย่าไปหาเว้าน้ำลาวน้ำลิ้วเด้อ
ครับ
เว้าน้ำไทยแล้วน้ำไทยว่าซั่น
ครับ งวดนี้เว้าน้ำไทยบ่พ่อ
บ้านนี้จังว่า ฝันแนวนี้
ครับ
บ่เคยมาฝันไปจังซี่ เนาะก็พอดีละหามาแล้วจังซี่ก็ เว้าไปฟังไปเลย
ครับ
ค่ะ
ขอให้ฟังไปเลย
เว้าให้ฟังไปเลย
ฝันใหม่ๆฝันเมื่อคืนพร้อม
พร้อมเมื่อคืนนี่พร้อมก็พอดีถือจังหวะมาพอดี
อืมครับ ครับ
ค่ะ
ห้วย มา <laughs> ถือจังหวะเถอะเนาะว่า
จังว่าฝันใหม่ๆนี่ล่ะว่าติ
ฝันใหม่ๆนี่เดียวฝัน
หาเอานำกันเลย
พอดีไปเบิ่งกวดออกมาแล้ว ยังเห็นพอว่าลงเลยห้วย มาเขา ถือไว้คักเถอะเนาะบาทนี่ว่า
ค่ะ
เอา12 24 48นี่พอมากตัวใดที่สุด
ที่8กับ12 นี่แหละ
48 กับ12นะครับเนาะเอาตัวเลข
48 กับ12
ที่เห็นกับตานี่แหละ12นี่เนาะครับเนาะกับ48เอา
เอา
เป็นแนวทางไว้นะครับ
เป็นแนวทางไว้
ครับ เป็นความฝันของพ่อตั่งนะครับ
พ่อ
เดี๋ยวแอดมินจะเอาตัวเลขให้ดูอีกครั้งนะครับ
พ่อให้ถ่ายรูปนะพ่อเงยขึ้นจักหน่อยแหน่ให้ถ่ายรูปแหน่
อ่ะพี่น้อง
จานนอบเป็นยังถูกบอกค่ะ
เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อตั่งนะครับประจำงวดวันที่
ตัวเลขหลายบ่ได้
16 ตุลาคมนะครับ
หลายโพด อาจารย์ก็หลายโพด
12 24 48 นะครับ
หลายสำนัก
ไปเป็นแนวทางไว้เด้อครับเด้อ ความฝันของพ่อตั่งพ่อตั่งฝันแม่นนะครับ
พ่อเอาปลาดุกมาแต่ไสมาเลี้ยง